สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ เราจะเริ่มดูกันเรื่องของ general ก่อนนะคะอ่า ชาวลัคนาราศีมังกรจะให้ความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนฝูงมากเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าให้ใส่ใจเรื่องอะไร เพราะว่าคุณนะคะพบว่าคุณพบว่าเพื่อนฝูงของคุณน่ะจากเดิมเคยรักใคร่กันดีๆนะคะ กลายมาเป็นอริซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อนฝูงเนี่ยกลายมาเป็นอริซึ่งกันและกัน หรือเพื่อนฝูงของคุณค่ะเคยแบบอยู่อยู่ด้วยกันดีๆ แล้วก็มีความเห็นที่แตกต่างกันนะคะ ความรุนแรงของปัญหามันขึ้นอยู่กับทัศนคติของคุณเองด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะอ่านว่า ตนุสหัชชะอรินะคะ คือเพื่อนเนี่ยกลับกลายเป็นศัตรูแล้ว ดังนั้นเนี่ยรู้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วคนมังกรเป็นคนที่แค้นฝังลึกนะคะ ถ้าเกิดไม่สนใจคือไม่สนใจเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจคือแค้นฝังลึกนะคะ ดังนั้นเนี่ย มันขึ้นอยู่กับทัศนคติของคุณเนาะ อยู่ที่คุณจะบริหารอย่างไรนะคะ แต่ที่แน่คุณมีปัญหากับเพื่อนฝูงแน่นอนค่ะ